สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปคำทำนายสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะ ดวงชะตาสำหรับชาวราศีธนูในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ จะเป็นเช่นไรบ้าง ดวงชะตาชาวธนูหรือคนที่เกิดเดือนธันวาคม ดวงของคุณในเดือน กุมภาพันธ์นะ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง ในไพ่8ไม้นะคะ การเดินทาง ไพ่5ถ้วย ไพ่คิงเหรียญนะคะ ไพ่8เหรียญ ไพ่2ไม้ ไพ่1ไม้ ไพ่3ถ้วย ไพ่เมจิเชียน ปิดท้ายด้วยไพ่ เดวิล โอเค สำหรับชาวธนูนะคะ หรือท่านที่เกิดเดือนธันวาคม ดวงชะตาของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นะ จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีเกณฑ์ในเรื่องของการขยับขยายที่เกิดขึ้นนะ แต่จะเป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นการขยับขยายนะ ที่ดีสำหรับคุณเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ ตัวคุณเองนะ คุณอาจจะมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องกังวลใจอะไรของคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะ คุณจะเสียใจอยู่แค่ระยะสั้นๆ แล้วหลังจากนั้นนะคะ โอกาสดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาหาคุณนะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินค่ะ ในเรื่องของโอกาส ในเรื่องความสำเร็จ ในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ในเรื่องของการงานด้วยเช่นกัน คุณจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ สิ่งที่คุณไม่เคยได้ เรียกว่า ไม่เคยได้ทำ ไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน คุณก็จะได้เรียนรู้ จะได้สัมผัส จะได้ทำนะคะ คุณจะพาตัวเองออกไปสู่โลกกว้างนะ คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ในโลกใหม่ๆของคุณนะคะ ในชีวิตใหม่ของคุณค่ะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนะคะ มีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างดีงามเลยนะค่ะ เพื่อนฝูงสังคมคนรอบข้าง พร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณ พร้อมที่จะหนุนนำคุณให้ชีวิตคุณนะคะ มีความก้าวหน้า มีการเจริญเติบโตไปในวันข้างหน้านะคะ คนใกล้ชิดคนใกล้ตัวคุณจะให้คำแนะนำคุณได้ค่อนข้างดีและดีมากนะคะ เพื่อนฝูงคุณนะคะ คุณจะรายล้อมไปด้วยคนดีๆ เพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ มาดึงคุณนะคะ หรือมาช่วยให้คุณหลุดพ้นจากความทุกข์ใจ หลุดพ้นจากปัญหาที่คุณเจอนะ แล้วคุณก็จะมีชีวิตใหม่ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในเรื่องของการงานก็ตามนะ การงานเนี่ยคุณก็คือจะมีงานเพิ่มขึ้นนะคะ คุณจะมีงานเพิ่มขึ้น หรือเป็นงานที่อาจจะต้องมีงาน มีการติดต่อ มีการเดินทางนะคะ มีการพูดคุยในเรื่องของการงาน หรือเป็นงานที่คุณจะได้พบปะผู้คนมากหน้าหลายตานะ เพราะฉะนั้นโอกาสดีๆของคุณมาแล้วในเรื่องของการงานนะคะ จงปลดปล่อยพลังลบออกไปนะคะ แล้วนะคะ เหลือพื้นที่ให้พลังบวกสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อะไรที่มันเคยเป็นอดีตที่มันเจ็บปวดก็ปล่อยมันทิ้งไป นับจากนี้ไปคุณจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วนะคะ เรื่องการงานเรื่องการเงินค่ะ เรื่องโอกาสดีๆเนาะ ในเรื่องของการทำงาน ในเรื่องของการติดต่องานที่จะต้องติดต่อตรงนี้นะคะ คุณจะมีความก้าวหน้าเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้น จงปลดปล่อยความทุกข์ใจ ความล้มเหลวในอดีตออกไปให้หมดซะนะ แล้วหลังจากนี้ก็พาตัวเองออกมาเจอกับอะไรใหม่ๆ เพราะนะคะคุณจะได้รับโอกาสที่ดีเข้ามา ความล้มเหลวของคุณมันจบไปแล้ว หลังจากนี้คุณจะมีแต่ความสุขและความสำเร็จเกิดขึ้น มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณ การได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ชีวิตใหม่กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นจงเปิดรับพลังบวกที่เข้ามานะคะ ตัดพลังลบออกไป ทิ้งพลังลบออกไปจากตัวเราให้ได้นะคะ แล้วคุณจะพบกับความสุขนะคะ อันนี้คือคำทำนายสำหรับชาวราศีธนูหรือท่านที่เกิดในเดือนธันวาคมนะคะ พิมพ์น้อมรับคำทำนายและขอให้คำทำนายดีๆนี้จงเป็นของคุณนะคะ ชอบกดไลค์ใช่กดติดตามให้ด้วยนะคะ